ปัญญา เนาะอันนี้ชี้เหตุชี้ผลให้ดูนะฮะ ในความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแต่เรื่องความจริงของชีวิตเท่านั้นตรัสแต่สัจธรรมเท่านั้นไม่เคยพูดโกหกนะจำไว้ด้วย ขอจะให้จำไว้เลยนะพุทธเจ้าไม่เคยพูดโกหกเพราะไม่รู้จะโกหกไปทำไม นะฮะ เพราะนั้นที่มาให้ความรู้กับพวกเราวันนี้เนาะก็ให้ความรู้แบบ เอาคำสอนพุทธเจ้ามาให้พวกเราให้พวกเราได้รับประโยชน์จริงๆขอให้พวกเรากลับไปเป็นพ่อแม่ที่ดีบ้านเราจะได้มีพรหมประจำตระกูล มีเทวดาประจำตระกูลมีอาจารย์ประจำตระกูลแล้วก็มีอาหุเนยบุคคลมีบุคคลที่ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเนี่ยประจำตระกูลนะคะ แล้วก็ขอให้พวกเรามุ่งมั่นทำความดีในปัจจุบันแล้วทำกับบุคคลที่เรากำลังเกี่ยวข้องอยู่นะ แล้วก็ พยายามที่จะรักษาศีลให้ได้พยายามเจริญสมาธิไม่ฟุ้งซ่านพยายามมีปัญญารู้แจ้งทุกข์รู้แจ้งเหตุเกิดทุกข์รู้แจ้งความดับทุกข์รู้แจ้งทางดำเนินชีวิตให้ถึงความดับทุกข์พยายามช่วยกันดับทุกข์ให้แก่กันและกันอันนี้ญาติพี่น้องเราที่ตายไปก็จะอนุโมทนาสาธุการกับเราแล้วเขาก็จะได้รับผลบุญนะคะ เอ่อ วันนี้เรามาทำบุญให้กับคุณยายยุพินวรรณคำนะคะ พวกเราได้ฟังธรรมเป็นบุญไหมคะเป็นบุญพวกเราเกิดปัญญาเป็นบุญไหมคะเป็นบุญพวกเราไม่ฟุ้งซ่านมีสมาธิเป็นบุญไหมคะเป็นบุญก็ขอให้พวกเราตั้งใจ น้อมจิตนะฮะอุทิศกุศลนี้ให้กับคุณยายยุพินวรรณคำว่า ดวงวิญญาณของคุณยายยุพินวรรณคำไปปฏิสนธิไปเกิดในที่ใดๆก็ขอให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เมื่อปฏิสนธิแล้วก็ขอให้ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีได้คบมิตรดีสหายดี ขอให้ได้พบพระอริยะให้ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ได้ปฏิบัติถูกต้องครบถ้วนในอริยมรรคมีองค์แปดจนกว่าจะถึงความสิ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง และขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงช่วยคุ้มครองปกป้องรักษาพวกเราทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีความสุขความเจริญด้วยอริยทรัพย์ภายในเจ็ดประการ และเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกหลานกตัญญู มีมิตรดีสหายดีได้ดำเนินชีวิตถูกตรงตามอริยมรรคมีองค์แปดจนกว่าจะบรรลุถึงความสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ